สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel นะคะ ขอนำเสนอเมนูพิเศษสุดเลยค่ะ ผัดพริกขี้หนูอ่อนนั่นเองค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ แถมรสชาติอร่อยด้วยค่ะ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเอาพริกขี้หนูสวนนี้นะคะ มาทุบหยาบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมหมูและกุ้งผัดด้วยกันเลยนะคะ สำหรับหมูก็หั่นบางๆแบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมในส่วนของกระเทียมและก็หอมค่ะ วันนี้ใช้กระเทียมไทย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมตำหยาบๆค่ะ จากนั้นตั้งไฟได้เลยค่ะ แล้วก็เอากระเทียมแล้วก็หอมลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ เมื่อหอมดีแล้วให้เราใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ผัดให้หมูพอสุกนะคะ จากนั้นให้เราเติมกุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะผัดกุ้งไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาสุกง่ายค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และตามด้วยกะปิค่ะ วันนี้เราใช้ 2 ช้อนชาเล็กๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้กะปิซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็กุ้งนะคะ จนกลิ่นหอมเลยค่ะ ถ้าแห้งก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นให้เราปรุงรสค่ะ โดยใส่น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำปลา 2 ช้อนชานะคะ และผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีค่ะ ช่วงเวลานี้เราสามารถชิมรสได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นให้ใส่พริกขี้หนูที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าเป็นพริกอ่อนก็จะดีเลยค่ะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดพริกขี้หนูสวนที่อร่อยสุดๆเลยค่ะ อยากแนะนำให้ทุกท่านลองไปทำดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอนเลยค่ะเมนูนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel ด้วยนะคะ ทาง YouTube ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ